คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ FED มีการปรับในเรื่องของดอกเบี้ยที่เป็นไปตามคาดนะครับ หลายคนก็ฟินแล้วก็เขียวทั้งทุ่งเลยนะครับผมในวันนี้นะทุ่งแบกัญทอมทุ่งแบกัญชา อะไรก็จัดมานะครับเขียวหมดนะฮะในขณะนี้สายเขียวยิ้มเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่ได้รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันในวันนี้หน่อยนะครับโอเค กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นในเรื่องของ FED หรือว่าการปรับ อัตราดอกเบี้ยในเมื่อคืนนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เลยได้ว่าเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตามที่ตลาดได้คาดการณ์กันไว้นั่นเองนะครับ ก็เลยได้ว่าทำให้ ตลาดเขียวขจีอยู่ในณขณะนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาด หุ้นอเมริกานะครับ NASDAQ Dow Jones เอส แอนด์ พี นะครับก็ moon ไปตามๆกันนะครับ ซึ่ง Bitcoin ของพวกเราก็ to the moon เช่นเดียวกันจะบอกว่า to the moon ก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าก็พุ่งขึ้นมา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ถือว่าทำให้หลายคนค่อนข้างยิ้มได้ แล้วก็ ชักเริ่มมีหวังหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า ตอนนี้จะกลับตัวแล้วหรือยัง หรือว่า Pi Cycle ก่อนหน้านี้ที่เราได้คุยกัน เฮ้ย มันจะจริง หรือว่ามันจะเป็นจุดหลุมแล้วจริงๆเพื่อนประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของ Open Interest นะครับ หรือว่า สายกระทิงนะครับ สายกระทิงเริ่มกลับมานะฮะ เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องอันนี้ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ สายกระทิงเริ่มโหดอยู่พอสมควรในขณะนี้ไม่รู้ว่าสายหมีอาจที่จะซบเซาลงไปบ้างก่อนหน้านี้ โอ้โห เรียกได้ว่าหมีตะปบซะ ยับเลยนะครับผมตอนนี้ก็กระทิงเหมือนจะกลับมานะครับ รวมถึงนะครับผมถ้าเราดูเนาะ ตอนนี้ถือว่ามีเรื่องที่ค่อนข้างดี เพราะว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ที่หลายคนกังวลเนี่ยว่าโอ้โห ประกาศทีไรยับทุกทีนะครับผมยับทุกที เดือนหน้าไม่มี โอ้โห เย่นะฮะ เดือนหน้าไม่มีการประชุม FED นะครับผมก็เลยเรียกว่าไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ว่าจะมาตีนงตีหนึ่งต้องมานั่งลุ้นกันอีกนะฮะไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับเดือนหน้าก็เลยเรียกว่าเราจะอยู่กับการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ไปจนถึงเดือน September เลยนั่นเองนะครับผมรู้ว่าเดือนกันยานะเดือนสิงหาไม่มีก็ขอให้เดือนสิงหาเป็นเดือนที่ฟินๆกับชาวคริปโตกันละกันครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Kraken กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Exchange เจ้าดังเจ้าหนึ่งที่ทางอเมริกาเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นของ Coinbase กับทางกลตถูกต้องไหมครับที่มีข้อพิพาทกันสู้กันอยู่ในขณะ เมื่อวานนี้เนาะก็ในขณะนี้นะครับ Kraken ก็เป็นหนึ่ง Exchange ที่มีปัญหาโดนเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับ ทางรัฐบาลที่ทางอเมริกานะครับได้ทำการยื่น ในเรื่องของการสืบสวนนะครับในเรื่องของการที่ Kraken Exchange เจ้านี้ ให้ลูกค้าหรือว่าให้คนที่เข้ามาใช้งานที่เป็นชาวอิหร่านเนี่ย เข้าไปใช้งานซึ่งขัด ต่อในเรื่องของข้อกฎหมาย โอ เอฟ เอ ซี นั่นเองนะครับหรือว่าสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศเนาะของกระทรวงการคลังที่ทางสหรัฐอเมริกานั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถือว่าขัดนั่นแหละนะครับเขาคว่ำบาตรอยู่นะฮะดันไป ให้ในเรื่องของเอ่อคนอิหร่านเนี่ยเข้าไปใช้งานก็เลยได้ส่งผลให้มีกรณีมีมีเรื่องมีราวอยู่ในขณะนี้ก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้สำหรับ Kraken กับในเรื่องของ โอ เอฟ เอ ซี เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะส่งผลกับตลาดคริปโตมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมก็ต้องต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับขออย่าให้มีอะไรที่ไม่ดี เกิดขึ้นในตลาดคริปโตกันเลยนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่รู้หน้านี่มีอะไรที่ไม่ดีมาเรื่อยๆเลยนะครับยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะอันนี้ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเมื่อวานนี้เป็นของ Coinbase วันนี้เป็นข่าวของ Kraken แล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง ARK Invest กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองยักษ์ใหญ่ที่ เป็นสายกระทิงของชาวคริปโตกันอยู่แล้วนะครับหลายคนถ้าติดตามกันมาระยะหนึ่งน่าที่จะจำกันได้นะครับผมสำหรับ ARK Invest เนาะก็ก่อนหน้านี้คุณเคที่วูดเคยได้ออกมาพูดถึงนะว่าอนาคต Bitcoin เธอมองว่ามีโอกาสไป ห้าแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางกอง ARK Invest ก็ได้เทขายหุ้น ของทาง Coinbase หรือว่า Exchange เจ้าดังที่ทางอเมริกาเนี่ยกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านหุ้นนะฮะหรือว่าเป็นอาตีเป็นเม็ดเงินเนี่ยก็ราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเธอจะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทั้ง Kraken ทั้ง Coinbase มากันรัวๆในช่วงนี้นะครับทีนี้ถามว่าแล้วตลาดคริปโตมันจะลงได้อีกไหมพี่เข้มมันลงมาเยอะแล้วนะเฮ้ยจะลงอีกเหรอนะครับถึงถ้าพูดกันตามตรงผมก็ ไม่รู้อนาคตนะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะในเรื่องของ cycle ต่างๆนะครับ cycle หนึ่งหรือว่าการ halving ในรอบที่หนึ่งการ halving ในรอบที่สองทุกๆสี่ปีเนี่ยถ้าเราดูเนาะ เส้นสีเขียวๆนะครับมาเริ่มที่ เรื่องของการ halving ในรอบแรกก่อนละกันนะครับก็เลยเรียกว่า ร่วงลงมาประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุด top เนาะ อันนี้คือ cycle แรกนะครับผมซึ่งระยะเวลาก็จะกินไปประมาณสัก สี่ร้อยสิบเอ็ด วันนั่นเองนะครับอ่าสำหรับ cycle แรก cycle ที่สอง ร่วงลงไปกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเส้นสีฟ้าๆ ตรงนี้นะครับร่วงลงไป แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กินระยะเวลา สามร้อยหกสิบสี่ day จากจุด peak นั่นเองนะครับรอบที่สี่ตอนนี้เราอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าวันในขณะนี้เนาะ ตอนนี้ลดลงไปกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืมถามว่าโอเครอบแรกลด แปดสิบห้า รอบรอบสองลบ แปดสิบสี่ รอบสามเป็นไปได้ไหมที่จะลดสัก ประมาณนี้หรือว่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าตลาดจะเฉลยออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็ ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งข้อมูลในอดีตไม่ได้ส่งผลถึงข้อมูลในอนาคตนะครับ อาจจะยังไม่ได้ลง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือน สอง รอบแรกก็เป็นไปได้นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราอยู่ใน จุดที่ค่อนข้างที่จะผ่านระยะเวลามายังยังไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ altcoin กันบ้างนะครับ ล่าสุด Ethereum Classic พุ่งขึ้นมาเป็น Double Digit นะฮะในช่วงนี้เนาะถือว่ามีกระแสในเรื่องของ Ethereum The Merge เกิดขึ้นมาเพิ่มทำให้ตลาดค่อนข้างคึกคักอยู่ในช่วงนี้เนาะสำหรับ Ether นะครับได้ดูโตมาค่อนข้างเยอะจากจุดต่ำช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็หลายคนเก็งกำไรแหละว่า ตัว Proof of Stake ที่ทาง Ethereum เตรียมที่จะย้ายไปเนี่ย ก็จะทำให้วงการคริปโตหรือว่า Ethereum มีการเติบโตขึ้นเนาะซึ่ง นักขุดต่างๆ ก็จะไม่สามารถที่จะขุดได้แล้วถูกต้องไหมครับ เพราะว่า ไม่ใช่ Proof of Work แล้วนี่นะครับ ไปเป็น Proof of Stake ซึ่ง Ethereum Classic ก็ได้ประโยชน์ต่างๆ เหล่านั้นเต็มๆนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่นักขุดต่างๆ จะหลั่งไหลเข้าไปขุด Ethereum Classic กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ Ethereum Classic ราคาเติบโตเป็น Double Digit เนาะ ซึ่งล่าสุด Antpool นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง บริษัทที่ทำในเรื่องของการขุดโดยเฉพาะเลยนะครับ ล่าสุดได้ ลงทุนนะครับผมราวๆสิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะที่จะเอามาพัฒนาตัวแอปพลิเคชันบน chain อย่าง Ethereum Classic เนี่ยมันเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเราดูข้อมูลก็ Ethereum Classic ยังไม่ได้มี DApp อะไรที่มันเติบโตเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่ Ethereum กลายไปเป็น Proof of Stake แล้วคนต้องการขุดในเรื่องของ Proof of Work บน Ethereum Classic ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อ Ecosystem ได้หรือไม่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่รายใหญ่ตอนนี้ก็มองเห็น หรือว่ามองเออไม่รู้สิอาจจะไปลงทุนใน Ethereum Classic เพื่อที่จะทำให้มันเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ถ้าใครเป็นแฟนๆ Ethereum Classic ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะฮะว่าคิดเห็นกันยังไงนะสำหรับเรื่องของ Antpool นะครับผมนะก็ขอให้ เอ่อเกิดแล้วกันนะ ผมคิดว่าโปรเจกต์คริปโตอะไรเกิดก็คงที่จะเป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าไม่เกิดประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูทิศทาง Luna กันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดคุณโดควอนเนาะก็ ถูกกล่าวหานะครับผมในกรณีฉ้อโกงที่ทางเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดทางอัยการนะครับก็ได้ร้องขอเนาะให้มีในเรื่องของ notification upon arrival นะครับหรือว่าการแจ้งเตือนแหละถ้าถ้า คุณโดควอนกลับเข้ามาที่เกาหลีนะครับซึ่งตอนนี้คาดการณ์ว่าคุณโดควอนน่าจะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับก็ถ้า มาที่เกาหลีก็น่าที่จะมีการทำอะไรบางอย่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปหรือเปล่านะก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไปเหยียบแผ่นดินที่เกาหลีนั่นเองนะครับก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับไม่รู้ว่ามหากาพย์ลูน่าจะยืดเยื้อ นานแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการสั่งซื้อในเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK เล่มๆนี้นะครับสำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin ก็เลยดูว่าถ้า Bitcoin กลับขึ้นมาน่าจะมีลุ้นอยู่พอสมควรนะครับก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ อยากที่จะสนใจหรือว่าศึกษาในเรื่องของกราฟนั่นเองนะครับอย่างนั้นรีบเข้าไปสั่งซื้อ ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนปรับราคาเนาะสั่งซื้อปุ๊บก็สามารถดูได้เลยเช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะขอให้วันนี้เป็นวันที่เขียวฟินๆนะครับ สวัสดีครับ